สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะคะ มาให้ชมค่ะผ้าไหมสวยๆสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใครค่ะผ้าไหมสวยๆผืนแรกค่ะ ลายยอดฮิตค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกลาย ลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ แบบนี้นะคะ ชายผ้าค่ะ นี่ลายแบบนี้นะคะ หน้าบางตรงนี้สีจะเข้มนิดหนึ่งนะคะ สีครามกับสีขาวนะคะตัดกันได้สวยมากๆค่ะ แต่เป็นสีเคมีนะคะ ไม่ใช่สีธรรมชาติค่ะ ลาย ลายฮิตนะคะ เรียกแบบบ้านๆนะคะลายลิซ่าค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีชายคลุยค่ะโฮลเปรขนองนะคะไม่ค่อยเห็นโฮลเปรขนองเป็นห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะผืนแรกค่ะที่เอามายก โฮลเปรขนองนะคะห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมค่ะสวยๆแบบนี้ สวยแปลกนะคะ ไม่ค่อยมีค่ะ พูดง่ายๆไม่เคยยกเลย ยกเปรโฮลเปรขนองธรรมดานะคะแต่ห้าตะกอไม่เคยยกเลยนะคะที่เป็นแบบนี้มีชายคลุยด้วยค่ะ ยกดอกเม็ดมะยมนะคะโฮลเปรขนองค่ะ ชายครุยนะคะ ห้าตะโกทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยม มีชายครุยนะคะ ลายโฮเปรขนองโฮโบราณนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ สีครามแบบนี้ หน้านางนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ครามตัดขาวนะคะ ลายแปลกๆนะคะ สวยแปลกอีกแบบหนึ่งค่ะ สรรสร้างมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกรับไปดูแลนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ สีสวยๆ มีหน้านางชายครุยค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอมีหน้านางนะคะ ลายก้นหอยแบบนี้ หน้านางนะคะ หน้านางก็สวยนะคะ หน้านางสวย สีสดมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าตะโกโทยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางนะคะ ลายเป็นแบบนี้ค่ะ ใช้ผ้าด้านบนนะคะ เชิงด้านบน นี่ค่ะ ลงสีได้สวยนะคะ ตัดกันสวยมากค่ะ หน้านางก็สวย ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดมะยมมีหน้านางชายครุยนะคะ สีสวยๆ สนใจทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ คนรักผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมสวยทุกผืน ท่านใดสนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ